สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวหทัยภัทร รัตนรุ่งเรืองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยในหัวข้อที่หลายๆคนนะคะ อาจเคยสงสัยว่าก็การประชุมแหละก็การสื่อสารกันภายในองค์กรแหละ แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าเราทำทั้งสองเรื่องนี้ให้ดีได้นะคะ จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของคนทั้งองค์กรค่ะและหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าการประชุมและการสื่อสารนะคะ จะสามารถยกระดับประสิทธิภาพของคนทั้งองค์กรได้อย่างไร งั้นเราไปดูสถานการณ์ที่คนคุ้นเคยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูก
เคยไหมคะเข้าประชุมตอน 10 โมงเช้าออกมาประมาณเที่ยง แต่สิ่งที่ได้กลับมานะคะ มีเพียงเอกสารเล่มหนาๆกับความง่วง หรือบางครั้งนะคะ เราส่งข้อความสำคัญสำคัญลงไปในไลน์กลุ่มแต่กลับเงียบกริบไม่มีใครตอบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ พบได้กับทุกองค์กรทั่วโลกค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของปัญหานี้คืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของปัญหานี้นะคะ คือเราเริ่มชินกับมันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะจะพาทุกคนไปปลดล็อกว่าการประชุมและการสื่อสารในองค์กรนะคะไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อค่ะ ค่ะ อยากให้ทุกคนลองคิดภาพตามนะคะ ว่าองค์กรนะคะเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ แต่ว่าเครื่องยนต์ชนิดนี้นะคะ ไม่ได้ทำงานด้วยน้ำมัน แต่ว่าทำงานด้วยข้อมูลและความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ การสื่อสารนะคะ ถ้าเราสื่อสารผิดพลาด โอเคค่ะขอโทษ ถ้าเราสื่อสารผิดพลาดใช่ไหมคะก็เหมือนเราเติมน้ำลงไปในถังน้ำมัน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือเครื่องยนต์หยุดทำงานค่ะ เช่นเดียวกันกับการประชุมนะคะ ถ้าเราประชุมโดยไม่รู้ทิศทางนะคะ ก็เหมือนเราขับรถโดยไม่รู้เป้าหมายว่าเราไปตรงไหน มันจะทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาส แล้วก็ทำให้คนในทีมเสียความรู้สึกนะคะ แล้วเราจะทำไงให้การประชุม work จริงนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ ดิฉันมี 3 คำง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนไปดูกันค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าชัดเจนค่ะ ชัดเจนนะคะ คือเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรมีเป้าหมายอะไรนะคะ ในทุกการประชุมนะคะ เราควรมีคำตอบสุดท้ายไม่ใช่คำถามที่เพิ่มขึ้นค่ะ 2นะคะ กระชับนะคะ เวลาเป็นทรัพยากรที่แพงที่สุดในองค์กรค่ะจำไว้นะคะว่าการประชุมดีเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะจำไว้นะคะว่าการประชุมสั้นไม่ใช่การประชุมแย่และการประชุมยาวไม่ใช่การประชุมที่ดีค่ะ 3นะคะ การมีส่วนร่วมนะคะ เสียงของทุกคนมีค่าค่ะ ถ้าในที่ประชุมนะคะ ถ้าในที่ประชุมนะคะ มี2คนพูดและอีก8คนนั่งเล่นมือถือนะคะนั่นหมายความว่าในการประชุมครั้งนั้นมีบางอย่างที่ผิดพลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่ไม่ชัดเจนทำให้ผู้ที่เข้าร่วมนะคะ ไม่ได้ตระหนักเห็นว่าเราจะต้องออกความคิดเห็นในเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ
หมดเวลา
นอกจากวิธีการประชุมแล้วนะคะ ก็ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะคือการสื่อสารค่ะ ถ้ามีเรื่องด่วนนะคะให้เราโทรเลยค่ะ และถ้าเรื่องที่เราต้องเก็บเป็นหลักฐานนะคะให้ส่งอีเมล และเรื่องที่เราจะต้องคุยหลายฝ่ายนะคะให้วิดีโอคอลค่ะการเลือกเครื่องมือสื่อสารที่ถูกต้องนะคะก็เหมือนเราเลือกอาวุธไปรบในสนามค่ะ สุดท้ายนะคะดิฉันอยากให้ทุกคนได้มองว่าการประชุมและการสื่อสารภายในองค์กรนะคะไม่ใช่การแลกเปลี่ยนข้อมูลแต่มันคือการสร้างพลังให้ทีมเดินไปข้างหน้าถ้าเราทำให้ทุกคนเข้าใจเป้าหมายและเห็นภาพเดียวกันได้นะคะก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเสียงของตัวเองมีค่าองค์กรก็จะไม่ใช่แค่ที่ทำงานค่ะแต่จะเป็นทีมที่ทุกคนภูมิใจขอบคุณค่ะ
อืม ถามถามเร็วรีบถามอ่ารีบถามจะได้ตอบ
ทำไม
ถาม
ทำไมการประชุมสั้นๆถึงไม่ได้แปลว่าไม่ดี และการประชุมยาวๆก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป
เพราะว่าเดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นหนังซีรีส์นะคะก็เหมือนกับว่าเราดูหนังบางเรื่องนะคะมีความยาว90นาทีแต่ว่าเราสามารถจำได้ตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่ว่าจะผ่านไป10ปี20ปีเราก็ยังสามารถเล่ามันได้อยู่แต่กับซีรีส์บางตอนนะคะมีความยาวแค่20นาทีแต่เราจำเนื้อหาอะไรไม่ได้เลยมันเหมือนกันค่ะการประชุมนะคะไม่ได้วัดกันที่ความยาวแต่วัดกันที่ผลลัพธ์ที่ได้มาการประชุมสั้นที่ มีความ ละเอียด ก็ดีกว่าประชุมยาวแต่ว่าไร้สาระค่ะ
อ่ะ